สบายดีและส,สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดีมือนี้น้องพี่น้องทางไทยเพื่อนต้องการแฮงงานวล่นด,ด่วดนๆเลย <ส line S 2> <ด>มือน,นี้พี่น้องกระิมาประกาศหาคนงานให้พี่น้องทางฝั่งไทยน้องพี่น้องมือนีน้นะนแล้วซึ่งว่าเพื่อนต้องการเหงงานเล่าจำนวนหลายเลยพี่น้องเลยเพราะว่าคนเล่านะเพื่อนบ่าว่าคนเลาาน่ารักคนเลาาอัธยาศัยดีน้องพี่น้องซึ่งว่า ในมุมมองที่คนมองคนลาวเนาะบัดน,นี้ก็สิเ,เ,เี้วสชฟังว่ามอมมองที่คนลาวมองคนไทยเป็นเน,าน่าด่เนาะพี่น้องก็คือสําหรับน้องตวเกี่ยวเนาะพี่น้องละครอบครัวเนาะตามที่เฮาได้ไปเจอมาฮะพี่น้องอยู่ไทยก็คือคนไทยนะมีมนุษย์สัมพันธ์ดีมากพี่น้องมมแบบว่านิสัยดีฮะนะพี่น้องแบบว่าน่ารัก เนาะสำหรับที่เฮาเจอมาผู้ใดที่ยังบ่กเคยเจอแล้วก็บ,บกเก่เคยสัมผัสกับไปสัมผัสเบืองเด้อพี่น้องว่าพี่น้องฝั่งไทยนะเพื่อนมนุษย์สัมพันธ์ดีอีเด้อพี่น้องแม่นแล้วบริการดีนําแม่นบริการดีแก่เลยแลวกา<ก><ก>ทางฝั่งไทยเพิน่นให้ประกาศให้น้องพี่น้องก็คือทางอันบริษทัทแบบเป็นร้านร้านคาแค่น้องพี่น้องร้านคาแค์ก็คือร้านล้างรถเพื่อนต้องการสามผู่ผัวเมียพี่น้อง ทำงานนะวันละห้าร้อยหกร้อยผู้ใดเบิง์นวเบิงก่อนจะนได้ดีอยู่เดี๋ยวเบิร์ก่อนเด้อพี่น้องจะหน่อยจังมันจะบ่พิดพัดสำหรับผู้ใดที่อยากไปทำงานอีกเนาะนี่ข่าแรกนี่คือสีลายกบ้านเฮ้าพี่น้องเลยผู้ใดพี่ว่าวางงานอยู่ก็สามารถไปได้เนาะอันนี้คือนี่เคนต้อตงการสามคู่ผัวเมียเด้อพี่น้องสามคู่ผัวเมียแล้วก็ขอคนขับรถเป็นสักหนึ่งคนพี่น้องเลย อยู่จังหวัดระยองเ้อะพี่น้องระยองแถวๆอันทะเลเลบแถวๆอันใกล้ๆชลบุรีอย่างเนาะที่เ้าไปค่ะระยองนี่เพื่อนบ่าว่าอันในการแบ่งเปอร์เซ็นต์นะห้าสิบห้าสิบเลยระหว่างอันคนงานกับเจ้าของพี่น้องแบ่งกันคนละห้าสิบแปลว่ากำไรนะแบ่งกันคนละรข่งเลยเพื่อนว่าเนาะดีดีพี่น้องเลยเป็น หุนสวนเลยแม่นเหมือนหุ้นส่วนแต่ว่าเราไม่ได้ลงทุนไม่ว่าเฮาไปเฮ็ดเงินนะเพื่อนเฮาไปลงทุนมีจะได้ค่าแรงนะพี่น้องอแอนตอนนี้มีมในายจ้างดีแบบนี้ครับควรทักษาวไว้เด้อเอ้อมเนี้อผิวเ่ามาเด้อพี่น้องวัชุคูจุคนมาขินข่าวน้ำกัจ้าเพื่อนต้องการด่วนๆเด้อพี่น้องผู้ใดที่ว่างงานยีเนาะพี่น้องทางฝั่งลาวเขานะนะก็สามารถไปได้เนาะหมูเข้าทำใหญ่ๆเลย ผู้ใดดีต้องการงานก็สามารถติดต่อมาหาเฮาได้เลยเนาะแม่นติดต่อมาได้เลยน้องพี่น้อง k y o t o ส2 4 6องสหเนาะติดต่ออดีไลน์มาเลยเดียวเเดีายสิเอารายละเอียดให้น้องพี่น้องและการอีกคนหนึ่งเนาะต้องการสวนเออต้องการอีกอันคนหนึ่งน้องพี่น้องเพื่อนต้องการคนทําการเกษตรซักสองสามครอบครัวประมาณเจ็ดแปดคนน้องพี่น้องเพื่อนต้องการ จนว่าค่าใช้จ่ายการเดินทางหรือว่าการเฮ็ดหนังสือหนังสือแบบพาสปอร์ตนะเพื่อนปีสิเป็นคนออกให้ก่อนนะพี่น้องท้าวไผ่บ่มีต้นทุนบ่มีเงินเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะเพื่อนกะสีออกให้ก่อนพี่น้องดีมากเลยหรือว่าสุดยอดเลยสําหรับทางเลือกเป็นทางเลือกที่ดีเลยพี่น้องเลยอยู่เป็นครอบครัวเนาะแม่นอยู่เป็นครอบครัวก็ได้ประมาณเจ็ดแปดคนเนาะพี่น้องประมาณออนี่ฝั่งไทยเพื่องานเฮ็ดบม้อึดแม่นสบายเนาะพี่น้องบมอึด มาเด้อพี่น้องอีืสุบลาอิสุไทยต่างประเทศมากินต้มหอยหอยหอมแรงหอยหอมด้วยใหญ่ค่ะแซ่บด้วยไหมน้องเมนูต้อนรับเมนูต้อนรับเลยแม่นตอมดีมากแตบักหุ่วงนงน้อยสีมือนงน้อยเกี่ยวส้มพี่น้องเลยแม่นจำขาแรงจ้ำหอยหอมเยอดเลยขาแรงก็ถือว่าดีพี่น้องเลยวันละห้าร้อยหกร้อยบาทเพิ่นปะ เหตุการเกษตรกับประมาณว่าปลูกผลไม้สวนผลไม้หรือว่าปลูกพักสวนยางปลูกพ้าปลูกอย่างกับบางทเนาะส่หสวนการเกษตรคน่ะคือไอเกี้ยงนเพื่อนกะสิไปทํางานอยู่ไทยเนาะพี่น้องเพื่อนบ่มีเงินเหตดบัรก็เลยจําใจต้องขายงัวตัวนี้เด้อโอ้สามพันห้าอืมถเลือกที่ดีเลยถ้าเพ่นจะไปเห็ุอ่ะพี่น้องไปเหตอนึ่มองนีได้เลย เอาขาบบัสขัเบือฮะกให้ไปเป็นคู่ผัวเมียได้เงินเก็บแน่นอนแนนเพราะว่ายุไทยนะสวัสดิการดีไม่ว่าเพิ่นสิเลี้ยงข้าวน้ำท่านโบเลี้ยงข้าวกับเพิ่นให้เงินค่ากับข้าวนะพี่น้องโอ้ยคิดฮอดแต่งงานเอาเดี๋ยวจะคืนเลยโบมีงานไหมนะกับพ่ตั้งแต่พ่อกับแม่เอากันไม่เลยมีงานแบบนี้ไหมนาะ ถ้ามีงานแบบนี้ไปเห็นงานอยู่ไทยครูสอนเมียก็โอ้ยไปลองเลยมีเงินเก็บตัวชื่อุถุกนั่นเองคันไปมาหาสู่เดี๋ยวได้สก,กิ๊กฮันสกตะกี้ไปยะบ่แม่ไปนะยะเออสกิ๊กทุนโบได้ให้ไปเนาะสกิ๊กไปทำงานทัพการเขืทอนให้ไปเข้ากับปุถุกปนัยแล้วาหาเงินพ่อแม่กระทุกกระแทกสกิ๊กเนาะไปหาทุนเนาะ ไปหาทุนมาแล้ซื้องัวงซื้ออย่างนะสร้างบ้านพี่น้องเลยเงินจานอยู่กับบ่มีแต่คือเอ้าเงินยาวเงินยาวไม่ไผ่ตกอ่ะขุนตกมากขุนตกมากกับงัวงมึงง่าทัดเมฮีอ่ะเพื่อนแม่อยู่บ้านคัดเมฮีอ่ะเดี๋ยวนี้เขาบอกทัดเขาไปทำงานได้เดืองคัดเมฮีอ่ะแล้วก็ เศษผาคัดมาปทีเ็ดม่อคัดไบจงกวงหนึ่งแล้วหายหูไปบ้างเลยโซนโซนตอนมียังอยู่ความลำบากฝนตกมานอนห่มผ้าเปียกแลนลูกนมีลูกเมีย้ะงู้หักข้าวยางต่างมุ้งใช่างเครื่องกับขาวยางปุ๊บความลำบากโมยาวัตรเพี่ยง้ากามือดอันพาโย่ฝนมาพาห้องป้าต้อพาเต็มได้นอน แจ้งจังปังพ่ออุ้มลงมาอยู่ที่รูนต้นไม้วือวื้วื้วือน้องเอ้ยตามีหันจับมาจนท้าวันคู่มือนี่ได้ยานพาเล็บพาดังเพราะว่ามันมันมีอันความฝันใจมากต้นยังน้อยแม่เวลาพาดังมานี่แจ้งจังปางโมยมองอยู่น้องแม่ทันคนลาวไปเหตุงานอยู่ไทยค่ะลำบากหลายได้พียังไงดีด้วยวะทางฝั่งไทยเพิ่งเปิดโอกาสให้คนลาวเพิ่ลจะหักแพงคนลาวเพิผลเสมือนว่าเป็นพี่น้องกันพี่น้องเลย แบบว่าว่าเข้าในโลกนี่กตไม่แต่ไทยกับลาวหูจักภาษาเนี่นเบ้ากับเพื่อนก็เข้าใจเรต้องแปลภาษาแล้วพี่นอนอเข้าใจกันภาษาอืาอ่นเยอะนะเพิ่นมาได้เนี่ยคือลาวอีการภาษาเดียวกันเลยวันจิ้นกับวันจิ้น,บ,นาบางคนคหับภาษาไทยวันพระเนาะ คันมารถคันว่าเหื่อกันพอรถหว่าเหื่อกันทั้งชายก็เอิ้นจัเป็นที่ว่าอย่างไรมีแต่สองประเทศเท่านั้นเลยพี่น้องเอ้ยเบาคือการกินสู้กันเนาะกินอาหารแบบเดียวกันนะกินกินกินน้ำกันได้เพราอใส่จานเอิ้นหอยหอมคือเดียวหอยหอมเอเลอกร์ชมเจ้าได้มาใส่ไหมาตลาดน้ำหม่งนี่นะ น้ำหมองเขาชอบสิริหนึ่งร้อยบาทแอ่อันนี้หน่วยใหญ่คักตุ้ยคักพี่น้องพี่ซีเพิ่นกาถามไถ่กับเขามาขนาดว่าไฟไซได้แหละบอ<ม>ไฟไซได้แหละบอพี่น้องไซได้แล,ละเด้อพี่น้องมือที่เฮาเอาเพื่อนมาซ่อมมือนั่นแหละกับไซได้เลยระบบไฟอันบ้านเฮานะหลักอาน,นั้นดู มัคือทางบ้านนั่นฟังใครคนน่ะต่อเคนกับรุ่พี่น้องเลยค่ะมือแพงแพงคนไม่รุ่นเนาะใจฮอนในนนนึงใส่หัวเลยสีน้าคนแบบว้ากับคนเท่าเนาะต่อกับรุ่นพี่น้องรุนกันรุษให้สองแสนเพื่อชีวิตบริยารุษนละมันต่อโดนเติบ่อแล้วแพงแล้วพี่น้องแพงเกินไปะแ่คนว้าความบริจาคใจแหละ ประมาณสีทอดสายไฟนี้ออกสีพันต่อพันธุ์เพชรนะ,ะแบบประมาณเดือนหนึ่งผมได้วะจะเอาสิได้สายไฟน้องตะเกียวกับป้าป้าป่าน<ช>นั้นเนาะน้องตะเกียวกับซิสในใจว่าพี่กิ่งบ่ควรบอกแบบนั้นเลยอ้าวพี่น้องคนบริมีเงินดำเงินดเนดเือนบ้านนอกบ้านนาเนาะกับลุดแห้เนี้ยเขาจะเอาเงินมาใส่หลายแทะม,มันเกินทอดแต่ข้ามือกิ่งกับบอควรคิดว่าแบบนั้นมัน,ม,น,ม,นมันเสียความรู้สึกคนที่ฟังเลยนะอืมมันมันบมดเจ็บหมดใจละทุกอ้อ โบได้เว้าทกดอกแต่เพื่อนว่าว่าขั้นขั้นบบจ่ายราคานี้แหละเพื่อนเดือนเฮานีชีโบได้ใช้ไฟเดือนหนึ่งคุแล่ว่าบูมิแพกับแปลงให้เพื่อนว่าก็ือว่ากแลระถือว่าเพื่อนชิทอดออกตัวที่เพว่นเน็ดเนาะสร้างคนเดียวนี่บ้านสาวัวยชีเว้าว่าบึงมีคนมาเห็ดก็ไปเอาสร้างเขาอื่นมาเฮดเฮากับโบอด้เดือนดอกชอบแต่ว่าไฟในมือนั้นเฮาสิโบได้ใช้อีกพี่น้องเยมันกะสิฮ้อนเฮาก่ะสิโบได้นอนอีกขนาดพี่น้องเอ้ยว่าเสียก็เสียว่ายอมจำนวน แต่ว่าข่างบ้านท่านี้เนาะเพื่อนว่ามาเพื่อนทีเขาไฟแลวเพื่อนหลัยอย่างไปถามอยู่ว่าอัน,นบนแปลงไฟนะพี่น้องเพื่อนกำลังแปลงไฟอยู่แหละเพื่อนหลยอย่างไปถามมาราคาเท่าไดรเขาไฟเพื่อนเล้วว่าประมาณเก้าพันหาร้อยบาทเนาะเขาไฟแพงเนาะตอนเขาเข้าไฟเท่าไหร่ัน่ไเจ้ากระคาดกันแล้วตอนเขาเข้าไฟเท่าไหรเข้าหันหลังเ่ิงกระถาวันนี้แหละรองร้านแต่เก้ามันก็หลายปีแล้ว อันนี้อัปเดทราคาแล้วมาป็นพลังงานหลักบอกมุมนี้พ่อมันเป็นหลักอือมีพ่อแต้งเป็นเหตุน่ะพ่อจะไปพ่อบอว่าวันนี้นะเดี๋ยวขาคิดว่าเป็นหลักตัดออกเออมาบัดออกลายลายปีตะกี้เนี er ่ยเขาใส่ตอนเฮือนเทิงเขานะพี่น้องประมาณสามพันห่านเนาะตอนนี้เพื่อนได้อัปเดทราคาขึ้นแล้วหลายปีเลยนีหลายปี ใส่ล้ำบะพี่น้องเลยบริใส่ไฟฮอนแงมือนี่กะฮอนป้าโตไม่ได้ใส่เกลือบกินหนึ่งเลยใช่ทำเนาะทำน้ำปลาปลาบริกะขำมือตื๊ดตาเลยพี่น้องเอ้ยมือขื้นหรือแล้วพี่น้องเอ้ยที่ทากันหนียุ่งก่อนขำมากกันยุ่งกําลังออ่อดิขำแบบมือซุ่มๆยุ่งเข้ากินนักยิบนาะเข้ากินไงอ่างเป่ากะขำมากอย่างรถทํางานเฮ้าหมู เข้างัวคือมื้อนี่อันปลายเล็บง uh> ัวคือสิบ่ได้เข้าบันมื้อนี้มื้อนี้หาดีแต่ว่าอันแบะมากลเอินหน้าเฮือนเฮาน่ะโซนนั้นโดดไล่แบะพี่น้องเอ้ยดีๆเฮาถึงข้ามงัวมื้อนี้ค่ะข้างบ้านข้างบ้านเพิ่นขายงัวออกแล้วบ่ได้เข้างัวแล้วยืนเล่นี่เหรอเฮ้ยมาทึนอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อพบพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดีสบายดีบาย